พวกเพื่อนๆเคยมองเห็นหุ่นลองเสื้อแล้วรู้สึกแปลกๆกันไหมครับ ที่บางทีมองๆมันอยู่ดีๆเนี่ยไงรู้สึกเหมือนกับว่าพวกมันดันมองกลับมาซะอย่างนั้น อย่างกับว่าพวกมันเนี่ยมีชีวิตอย่างนั้นน่ะ ทั้งๆที่พวกมันก็อยู่เฉยๆไร้ซึ่งการเคลื่อนไหว แต่ทำไมพวกมันถึงไปโผล่อยู่ตามจุดต่างๆได้ ทั้งๆที่มันไม่น่าจะไปอยู่ได้กัน พอมาคิดๆดูจริงๆแล้วก็ ประหลาด ในคลิปคลิปนี้ครับผมจะเล่าเรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับหุ่นลองเสื้อใน Fallout เนี่ยให้เพื่อนๆฟังกัน แล้วเรามาลองคุยกันทีหลังครับว่าพวกมันเนี่ยเป็นแค่หุ่นที่ไม่มีชีวิต หรือว่ามันเป็นอะไรที่อยู่เหนือธรรมชาติ ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่นั้นมาจากการแปลเนื้อหาของเกม และถ้าหากผิดพลาดประการใดจึงขออภัยมาณที่นี้ด้วย และจงจำไว้ว่าไม่มีลอใดเป็นความรู้ต้องห้าม หุ่นลองเสื้อ ชื่อของมันเนี่ยก็บ่งบอกตัวตนแล้วก็จุดประสงค์ของมันชัดเจนอยู่แล้วครับว่ามันเนี่ยเป็นหุ่นที่มีเอาไว้ลองแล้วก็โชว์เสื้อที่อยู่ในร้านค้าขายเสื้อ แต่อีลายที่มันไม่ได้อยู่ในร้านค้าขายเสื้อนี่สิ ใครกันที่เป็นคนเอาพวกมันออกไป และเอาออกไปเพื่ออะไร ถ้าเป็นไอที่ไปโผล่อยู่กับพวก Raiders เนี่ยก็พอจะเข้าใจได้ครับว่ามันเอาไปใช้เป็นเหยื่อล่อ ล่อพวก sniper ให้เปิดตำแหน่งหรือว่าอะไรพวกนี้ หรือไม่ก็เอาไปวางเอาไว้เพื่อให้ดูเหมือนกับว่าที่นั่นเนี่ยมีคนอยู่กันหลายคน แต่อีแบบเนี้ยคืออะไร เราจะเห็นได้ว่าพวกหุ่นพวกนี้มันออกมากระจัดกระจายกันตามที่ต่างๆเนี่ยทั่วไปหมดเลย ขนาดในสถานที่ที่เราไม่คิดว่าจะมีพวกมันอยู่เนี่ยก็ดันมีซะอย่างนั้น แถมบางตัวเนี่ยก็ถืออาวุธเอาไว้ในมืออย่างกับว่ามีใครเนี่ยเอามายัดใส่ไว้ในมือของพวกมันซะอย่างนั้นน่ะ แล้วตกลงมันเป็นฝีมือของใครกันแน่ที่เอาพวกมันออกมาวาง จะบอกว่าเป็นฝีมือของพวกศิลปินประหลาดแบบนายพิกแมนอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะถ้าเป็นศิลปินแบบนั้นเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีการเคลมผลงานกันซะหน่อยครับแบบที่นายพิกแมนเขาชอบทำก็อย่างเช่นการวาง calling card ไม่ก็เซ็นชื่อบนศพเอ้ยผมหมายถึงบนผลงานของเขาน่ะ และถ้ามันไม่ใช่ศิลปินประหลาดแต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันประหลาดมากกว่าศิลปินพวกนั้นล่ะ และพอด้วยคำถามนั้นครับมันก็เลยมีทฤษฎีแปลกๆที่ชาวเวสต์แลนด์เนี่ยเขาเล่าลือกัน ก็อย่างเช่นทฤษฎีที่เขาว่ากันว่ามันคือหุ่น spy ของไอ้พวก Institute ครับที่คอยสอดแนมสิ่งต่างๆบนโลกเบื้องบน แต่เราเนี่ยก็ต่างรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับว่ามันไม่ใช่ เพราะไอ้สิ่งที่พวกนั้นใช้สอดแนมเนี่ยก็คือเหล่านกอีกานั่นเอง กับอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือเหล่าหุ่นลองเสื้อพวกนี้ ถูกสิงด้วยวิญญาณของคนยุคก่อนสงครามที่ถูกพรากชีวิตไปด้วยเพลิงปรมาณู เราก็เลยจะได้เห็นว่าหุ่นพวกนี้บางทีก็เหมือนกำลังใช้ชีวิตของพวกมันอยู่ แล้วก็ไปโผล่ตามสถานที่ต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องมีใครเนี่ยไปย้ายพวกมัน แต่ทฤษฎีเนี้ยมันก็ถูกปัดตกไปทันทีครับ เพราะว่าไอ้เรื่องประหลาดอย่างที่ว่าไอ้หุ่นเนี้ยมันเดินไปเดินมาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก่อนที่จะมีการยิงนิวเคลียร์ด้วยซ้ำครับ โดยหลักฐานชิ้นเอกเนี่ยก็จมอยู่ในทะเลณเขตฟาร์ฮาร์เบอร์ครับ ตรงท่าเรือฟรินช์โคฟ ถ้าหากว่าเราเดินทางไปในทิศตะวันออกเฉียงใต้โดยออกมาทางทะเลนะ เราจะพบกับเรือล่มลำหนึ่งครับ ที่ในเรือลำนั้นทั้งลำเลย มันจะถูกโหลดด้วยหุ่นลองเสื้อจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน และที่ประหลาดกว่านั้นก็คือการที่พวกมันถูกจัดวางท่าทางครับ ที่พวกมันบางตัวจะหันหน้ามองออกมาทางหน้าต่าง หรือถูกวางเอาไว้ตามระเบียงราวกับว่าพวกมันเนี่ยกำลังเฝ้ามองอะไรอยู่ ทีเด็ดกว่านั้นก็คือการที่พวกมันบางตัวเนี่ยเข้าไปนอนอยู่ในโลงศพ และบางตัวก็ถืออาวุธยืนอยู่เหนือศพของลูกเรือ ทำให้เราเนี่ยตั้งคำถามว่าทำไมพวกมันถึงไปอยู่ในท่าทางแบบนั้น และทำไมต้องมีโลงศพอยู่บนเรือที่ขนหุ่นลองเสื้อด้วย โดยถ้าหากว่าเราใจกล้ามากพอที่จะไปสำรวจในเรือลำนั้นครับ เราจะพบกับซากศพของลูกเรือที่กลายเป็นกระดูกไปแล้ว และจะมีอยู่ศพหนึ่งครับ จะมีโน้ตจดบันทึกตกอยู่ใกล้ๆ ที่มีใจความว่า ทนไม่ไหวแล้วว่ะ ที่จะเอาไอ้หุ่นบ้าพวกนี้ไปส่ง พอลูกเรือหลายคนเนี่ยเริ่มมีการซุบซิบกันว่า พวกนั้นเนี่ยได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากห้องเก็บสินค้า อย่างกับว่ามันเป็นเสียงเดินอย่างนั้นน่ะ หรือจะพวกลูกเรือเนี่ยมันลุมแกล้งเรากันนะ แต่ช่างมันเถอะ เราใกล้จะถึงที่หมายอยู่ละ และเพราะเหตุนั้นครับ ไอ้เรื่องหุ่นเนี่ยที่ว่าวิญญาณคนยุคก่อนสงครามเข้ามาสิงในตัวพวกมันเนี่ย ก็เลยไม่ make sense ครับ เพราะแบบนั้นเรื่องนี้ก็เลยถูกโยงไปหาทฤษฎีที่มันน่าขนลุกซะยิ่งกว่า นั่นก็คือกลุ่มลัทธิประหลาดที่บูชาสิ่งลี้ลับอันทรงพลังที่มีชื่อว่า Aquatoth มันคืออะไร มันคือเทพครับ และไม่ต้องประหลาดใจกันเพราะว่าไอ้ของพวกนี้มันมีจริงๆอยู่ใน Fallout ครับ เอเลี่ยนมี ผีมี เอาง่ายๆว่ามันมียันยอดมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวตนของพระเจ้าเนี่ยก็มีได้ไม่แปลก Aquatoth เนี่ยถูกระบุว่าเป็นเทพแนวสยองขวัญนะครับ แบบแนว Lovecraftian ก็คาทูลูแหละครับ แต่ไม่มีหนวด ที่ถูกอัญเชิญมาเพื่อจุดประสงค์อันเห็นแก่ตัวของนายริชาร์ดดันวิช ผู้เป็นเจ้าของกิจการ Dunwich Borer แอล แอล ซี ที่เป็นกิจการเกี่ยวกับการขุดเจาะที่ประสบความสำเร็จมากๆในเวลานั้นนั่นเองครับ แต่อันที่จริงเนี่ยบริษัทเนี้ยก็เคยเป็นบริษัทที่เจ๊งมาก่อน ก็คือเป็นบริษัทที่ไม่มีใครเขาเข้ามาจ้างนั่นแหละครับ แต่จู่ๆเนี่ยก็ฮอตฮิตขึ้นมาจนกลายเป็นบริษัทที่มีงานจ้างเข้ามารัวๆเลย แล้วก็กลายเป็นบริษัทที่มีงานประจำทำร่วมกันกับทางรัฐบาล เขาว่ากันว่าไอ้นายริชาร์ดตัวดีเนี่ยมันไปทำข้อตกลงครับ ไปทำสัญญากับอัควาทอสว่าจะทำการหาลูกศิษย์ลูกหามาเพิ่มให้กับองค์เทพปีศาจ และอันนี้ keyword สำคัญเลยครับ จับคนมาสังเวยชีวิต เพื่อแลกเปลี่ยนกับโชคลาภและความมั่งคั่ง ขายวิญญาณที่ไม่ใช่วิญญาณของตัวเองครับ ชั่ว โดยผู้คนเหล่านั้นเนี่ยที่โดนสังเวยชีวิตไป วิญญาณของพวกเขาก็ถูกผนึกเอาไว้ในหุ่นลองเสื้อ ที่ถูกนำมาไว้เพื่อใช้เป็นภาชนะใส่วิญญาณครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่เจ้าพวกหุ่นลองเสื้อพวกนี้นะ เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยตุ๊กตาทั้งหลายไม่เว้นแม้แต่ตุ๊กตาหมี teddy bear เนี่ยมันก็มีอะไรแปลกๆ พูดไปอาจจะไม่เห็นภาพมา เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวที่รัฐแมริแลนด์ณตรงอุทยานประจำรัฐอย่าง Point Lookout State Park ครับ บอกเลยสถานที่นี้สุดยอดจะน่าขนลุกสุดๆไปเลยครับ กับทั้งหุ่นและก็ตุ๊กตาที่เรียงรายกันเต็มไปหมด บอกกันสั้นๆว่าเหตุผลที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าชาวท้องถิ่นของที่เนี่ย อย่างพวก Swamp Folks เนี่ยเขาก็บูชาอัควาทอสเหมือนกันครับ และที่น่าตลกไปกว่านั้นเนี่ยที่นั่นยังเป็นสถานที่ตั้งของคฤหาสน์ตระกูลแบ็คฮอลด้วยครับ ที่เป็นเชื้อสายที่สืบทอดมาจากคนนามสกุลดันวิช โดยสาเหตุที่ลัทธิเนี้ยมันกระจายมาถึงตรงเนี้ยก็ไม่ใช่เพราะว่าคนตระกูลแบ็คฮอลเขาไปเผยแผ่ความเชื่อลัทธิของพวกเขาหรอกนะครับ แต่เป็นเพราะว่าความบังเอิญล้วนๆเลย เพราะในลัทธิเนี้ยมันจะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งครับ เป็นหนังสืออันชั่วร้ายที่บ่งบอกบรรยายเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆ และก็คำสวดบูชา โดยเจ้าหนังสือเล่มนี้ก็มีชื่อเรียกว่า เครฟเบกเนียครับ โดยเรื่องราวเขาว่ากันว่าหนังสือเล่มนี้มันสูญหายออกไปจากคฤหาสน์ โดนขโมยออกไปครับ เพื่อที่จะเอาไปขายให้กับคาราวานขายสินค้า เอาจริงๆมันก็หายไปนานอยู่หลายรุ่นเลย จนถึงรุ่นของนายโอบาเดียแบ็คฮอลครับ ซึ่งเป็นสายเลือดคนสุดท้ายของนายริชาร์ดดันวิช และเมื่อนายโอบาเดียที่มีแนวคิดอยากจะสืบทอดธรรมเนียมของนายริชาร์ดผู้เป็นปู่ทวดของเขาเนี่ยได้ยินแบบนั้นเข้า เขาก็เลยติดต่อขอซื้อหนังสือของเขาคืนครับ แต่หนังสือเล่มนั้นเนี่ยก็มาไม่ถึงมือของนายโอบาเดีย เพราะว่าคาราวานที่อุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลเนี่ยถูกฆ่าตายโดยพวก Swamp Folks และพวกนั้นก็ปล้นเอาทุกอย่างไปรวมถึงหนังสือเล่มนั้นด้วย และความชั่วร้ายเนี่ยมันก็มีหนทางของมันครับ อำนาจของหนังสือเครฟแบ็กเนียได้ทำการครอบงำจิตใจพวก Swamp Folks ทำให้คนพวกนั้นเนี่ยไปบูชาอัควาทอสกัน และก็ฆ่าคนนอกทุกคนที่หลงเข้ามาใน Point Lookout เพื่อที่จะสังเวยชีวิตคนเหล่านั้นให้แด่เทพปีศาจตนนั้น วิญญาณมากมายถูกผนึกเอาไว้ในตุ๊กตาและก็หุ่นลองเสื้อ ที่พวกมันเนี่ยถูกแขวนและวางเอาไว้เรียงรายกันมากมายทั่วทั้งเกาะ แต่ไม่ว่าจะมากมายแค่ไหน อัควาทอสก็ยังไม่พึงพอใจและยังคงต้องการวิญญาณมากขึ้นไปอีก เรื่อยๆ และเรื่อยๆ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของหุ่นสยองซ่อนวิญญาณ แต่มันก็ยังไม่ทั้งหมดครับ เพราะในเนื้อหา Point Lookout ดี แอล ซี ของ Fallout สาม เนี่ยเราจะสามารถเป็นคนตัดสินชะตากรรมของเจ้าลัทธิอัควาทอสได้ใน side quest ครับ โดยตัวเอกของเราเนี่ยจะได้รับการจ้างวานให้ไปออกตามหาหนังสือต้องสาปเครฟเบกเนีย ให้กับนายโอบาเดียแบ็คฮอลผู้ที่เป็นสายเลือดคนสุดท้ายแห่งตระกูลดันวิช โดยระหว่างทางเนี่ยเราจะได้รับรู้ถึงความชั่วร้ายของหนังสือเล่มนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ quest เนี่ยดำเนินไป จนในท้ายที่สุดเนี่ยมันจะมี choice ให้เราเลือกสองทางครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้หนังสือเล่มนั้นมาแล้ว โดยทางเลือกแรกเนี่ยก็คือการนำเอาหนังสือเล่มนี้ไปคืนให้กับนายโอบาเดีย รับค่าจ้าง ไอ้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือลัทธิเนี้ยก็จะยังคงอยู่ต่อไปครับ แต่เราเนี่ยจะไม่ได้รับรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น รู้แค่ว่ามันจะต้องมีคนตายมากขึ้นอีกแน่นอน ส่วนทางเลือกที่สองเนี่ยก็คือการทำลายหนังสือเล่มนั้นทิ้งไปซะ จบความชั่วร้ายอันยาวนานทั้งหมดเอาไว้เพียงแค่เท่านี้ ทางเลือกเนี้ยเราก็จะได้บุญครับ ไอ้บุญที่ผมว่าเนี่ยไม่ใช่บุญถุงที่ผมชอบนะ เป็นบุญแบบบุญจริงๆ จบแล้วครับ จบของจริง ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปตามสั่งจากคุณนิกกี้เดอะฟอนต์แมนครับ เป็นยังไงล่ะ ไม่นึกเลยใช่ไหมว่าไอหุ่นพวกนี้จะมีเรื่องราวที่ deep และ dark ได้ขนาดนี้ ขอบคุณคุณนิกกี้สำหรับการติดตามครับ แถมติดตามช่องเพื่อนผมอีกด้วยนะ ตอนนี้เขาไปไกลแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เราอยู่กันเป็นชุมชนเล็กๆของเราพอ ส่วนมันจะใหญ่วันไหนก็ช่างมันครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ สำหรับเพื่อนๆท่านอื่นท่านใดที่อยากจะฟังคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรก็ตามสั่งกันมาได้เลยนะครับ ในหรือนอกจักรวาล Fallout เนี่ยผมเล่าได้เกือบหมดเลย Cyberpunk The Elder Scrolls ดี แอนด์ ดี เดี๋ยวพอถึงคิวปุ๊บผมก็จะรีบทำให้ทันทีเลย แต่เดี๋ยวเราจะเจอกับ Fallout อีกคลิปหนึ่งก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวกันในเมือง Night City บอกเลยว่า Deep Dark ไม่แพ้กันเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมทีนะครับอ้อแล้วก็ช่องเราเนี่ยมีระบบสมาชิกด้วยนะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนด้านค่าใช้จ่ายผมได้ในราคา สามสิบห้า บาทต่อเดือน มาร่วมเป็นท่อน้ำเลี้ยงสนับสนุนช่องของเราแล้วก็มองมันเติบโตไปด้วยกัน ส่วนเพื่อนๆที่สมัครแล้วเนี่ย ตัวผมขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้มอดเลสตัวน้องเนี่ย สูตรปรุงเองของผมเนี่ยก็ใกล้ที่จะสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็จะแจกให้กับ member ของผมในเร็วๆนี้ ก็ยังต้องมีส่วนที่ยังต้องปรับอีกนิดๆหน่อยๆ ก็ส่วนในคลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ